อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องเด็กน้อยตาลสุมด้วยนะครับ
ข้าวหลามงามหอมหวานอร่อย โรงเรียนบ้านวัดร่วมใจกันไม่ท้อถอย ใจเกินร้อยลูกน้ำมูลทุกกิจกรรม นาห้วยแคนแสนวายสวยและยิ้มใส เยี่ยมเยือนมากมายยกมือไหว้เป็นวัฒนธรรม ปลูกฝังเด็กไทยให้มีวินัยใฝ่คุณธรรม โปงลางงามล้ำโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เขียวแดงเด่นเน้นวินัยใฝ่เรียนรู้ ทั้งคุณครูทั้งนักเรียนเพียรฝึกตน วิชาการเกษตรพอเพียงหล่อล้อมคน เยาวชนวิถีพุทธลงจุดประกาย นาห้วยแคนดินแดนดีสีรื่นรม ผลสำลิดล้วนสุขสมอารมณ์หมายส่งเสริมสุขภาพเด็กแข็งแรงเปล่งประกาย มุ่งนโยบายพัฒนาการศึกษาไทย